มีม้าปีนขึ้นไปอยู่บนโบสถ์นะคะ หรือว่าม้าตัวที่ถูกตัดออกไปครึ่งนึงแล้วแต่ก็ยังเดินได้ นิทานโกหกเยอรมันค่ะ ผู้เขียนคือคนเยอรมันค่ะ ชื่อว่าบารอนฟอนต์มึนชาวเซนนะคะ ท่านบารอนคนนี้นะคะ ก็ผจญภัยไปตามที่ต่างๆ แล้วก็เล่าเรื่องราวที่แบบสุดแสนจะแบบขี้โม้เพ้อเจ้อฟุ้งซ่านพิสดารที่สุดเลยนะคะ ก็คือบอกได้เลยว่าเป็นเรื่องโกหกแน่ๆไม่มีทางเป็นเรื่องจริงนะคะ รวมนิทานพื้นบ้านทั้งหมด 27 เรื่องไว้ด้วยกันนะคะ แต่ละเรื่องก็คือแบบมีม้าปีนขึ้นไปอยู่บนโบสถ์นะคะ หรือว่าม้าตัวที่ถูกตัดออกไปครึ่งนึงแล้วแต่ก็ยังเดินได้ อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มีอีกหลายเรื่องที่น่าสนใจ แล้วก็เป็นมุมมองเยอรมันที่น่าหามาอ่านกันดีนะคะ แล้วก็ท่านบารอนนะคะ ปัจจุบันบ้านของเขาเนี่ยก็ถูกทำให้เหมือนแบบเป็นพิพิธภัณฑ์สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็มีการนำเอาเรื่องเล่าของเขานะมาทำเป็นแบบรูปปั้นต่างๆนะคะ รูปปั้นม้าปีนโบสถ์นะคะ รูปปั้นม้าครึ่งตัวอะไรแบบนี้นะคะ รับรองว่าเล่มนี้นะคะทำให้คุณสะพรึงแล้วก็ <laughs> ตื่นเต้นได้แน่นอนนะคะ ติดตามกันได้ค่ะ นิทานโกหกเยอรมันค่ะ